ผลงานโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล ศิลปะแห่งรักและศรัทธามหาราชาภูมิพล ตอนนี้ได้ส่งมอบภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์องค์ที่ 23 บนอาคารอุบัติเหตุโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศโรงพยาบาลให้ดูสดใสขึ้นทันทีครับ อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีดูสว่างสดใสขึ้นมาทันทีครับ สร้างความผ่อนคลายให้กับประชาชนที่เข้ามาโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย ด้วยภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์โครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพล เพื่อระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ส่วนอีกด้านของตึกนะครับคุณผู้ชมก็มีภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเช่นกัน ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ภาพวาดทั้งหมดนี้ครับเป็นโครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลและมูลนิธิสานต่อที่พ่อทำวาดภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์บนผนังกำแพง 77 จังหวัด ซึ่งมีพิธีส่งมอบให้โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว โดยได้จัดกิจกรรมที่ห้องประชุมวิภาวดีโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีครับมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนจอยมาร่วมแสดงจินตลีลาประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นประธานในพิธีส่งมอบด้วย รวมกับบรรดาศิลปินผู้วาดภาพนะครับส่วนราชการภาคเอกชน แล้วก็บุคลากรโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีที่ร่วมสนับสนุนจนโครงการดำเนินงานสำเร็จส่งมอบได้ครับ
ถ้าที่เห็นมาตั้งแต่ทีม street art เนี่ยตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ ลงพื้นที่เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีคนในจังหวัดเราหลาย ๆ คนที่ว่ายังระลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านเนี่ยได้ทำมาให้จังหวัดเราทำมาให้ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ที่ เรารู้ความมา เจตนาของเราจริงๆเนี่ยก็คือว่าเราอยากทำภาพของท่านเนี่ยไว้ให้กับคนรุ่นต่อๆไปรุ่นหลังว่าอย่างน้อยเนี่ยให้น้องๆอย่างน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าคนในอนาคตเนี่ยได้ถามว่า พระองค์เนี่ยคือใครแล้วท่านทำอะไรให้เราบ้าง ตรงนี้ก็ตรงกับโครงการของที่ครูอะไหล่แล้วก็โครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลเนี่ยได้ทำนะครับ โดยการเผยแพร่ พระราชดำรัส พระราชกรณียกิจต่างๆไปทั่วจังหวัด
พระบรมสาทิสลักษณ์โครงการสตรีทอาร์ตคิงภูมิพลภาพนี้ถือเป็นภาพที่ 23 ของประเทศไทยครับที่ตั้งเป้าหมายมาให้จัดทำพระบรมสาทิสลักษณ์ให้ครบทั้ง 77 จังหวัดด้วยครับ